สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะเข้าสวนไปปลูกอะโวคาโดให้เสร็จนะคะ สองสาม วันมานี้แดงอยู่สวนเคลียร์ที่ปลูกอะโวคาโดนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่แดงปลูกนะคะ ก็จะปลูกให้เสร็จเลย คือที่สวนแดงอะรดข้าวไม่ได้ใช่ไหมคะ แดงก็ต้องแบบแบกวันละก๋วยแบบนี้นะคะ ไปปลูกทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆทำไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นก๋วยสุดท้ายแล้วค่ะ ที่แดงจะลงอะโวคาโดแล้วก็ผลไม้นะคะ ไปทำกันวันนี้ให้เสร็จเลยค่ะ มาดูข้าวของชาวบ้านกันสักนิดหนึ่งค่ะ สวยงาม ออกรวงหมดแล้วค่ะทุกคน เหลืองอร่ามเขียวขจีนะคะ วันนี้แดดดีค่ะทุกคน อย่าแรงมากนะคะ วันนี้แดงต้องทำงานนะ ขอเบาๆนะคะ วันนี้ ทุกคนคะตรงนี้เป็นนาของแดงเองนะ ซึ่งข้าวโตเร็วมากเลยค่ะ คลิปก่อนหน้านั้นแดงปล่อยไปมันยังไม่ออกรวงเลยนะคะ นี่ออกเต็มแล้วค่ะ เหลืองอร่ำเต็มท้องทุ่งนาเลยค่ะเนี่ย สวยงาม สบายตามากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะที่แดงจะลงอะโวคาโดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แดงก็มาลงหลายต้นแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เคลียร์ที่แบบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็เลยให้พี่มูมูกับแม่นะคะ ช่วยกันเคลียร์ที่ ซึ่งแดงเนี่ยจะเคลียร์ออกหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นสับปะรดกับหญ้านะคะ พี่มูมูก็มาช่วยงานแดงตลอดนะคะ พี่เขาน่ารัก วันอะไรก็ง่าย ขอมานั่งพักที่ศาลาก่อนนะคะ กว่าจะขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ยหอบกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ลมเย็นค่ะ ลมพัดมาเบาๆ เย็นสบายนะคะ ดูวิวกันไปก่อนนะคะ อะโวคาโดก็ปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็แดงก็จะทำดินให้มันนูนขึ้นมานิดนึงแบบนี้อะค่ะ เพราะว่าน้องเขาบอกว่า มันไม่ชอบน้ำขังอะนะคะ และแดงก็จะใส่ยากันปลวกกันแมลงอะนะคะ นี่แม่ซื้อมาแล้วก็ผสมใส่อ่า น้ำนะคะ ใส่ในขวดแบบนี้ แค่นี้อะค่ะ น้องเลเขาก็ทาสีทาบ้านผสมน้ำยากันปลวกกันแมลงนะคะ ทาตรงบริเวณลำต้นเนี่ยค่ะ สีทาบ้านสีขาวนะคะ ผสมด้วยกัน แต่ว่าวันนี้แดงอ่ะไม่ได้ เอาสีกับแปรงมานะคะ เดี๋ยวค่อยมาทาวันหลัง วันนี้ก็ใส่ยากันปลวกกันแมลงรอบๆนี้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงมากัดกินรากกัดกินต้นของมันนะคะ มาดูอะโวคาโดที่แดงลงก่อนหน้านี้ สองสาม วันนะคะ ต้นนี้เป็นต้น บัคคาเนียนะคะ เป็นพันธุ์บัคคาเนียค่ะ แดงก็ปลูกใต้สแลมแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันร้อนมันโดนแดดเกินไป เพราะว่าเราเพิ่งลงใหม่ ส่วนต้นนี้เป็น บุตเจ็ตค่ะ บุตเจ็ตของแดงนะคะโหใบสวยงามมากเลยค่ะ วิธีการปลูกอะโวคาโดนะคะ แดงก็ทำตามสูตรของน้องเลเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาปลูกในหมู่บ้านแดงแล้วก็ได้ผลนะคะ ก็เลยจะทำตามขั้นตอนที่น้องสอนมานะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยสภาพอากาศสภาพดินมันต่างกันนะคะ วิธีการปลูกวิธีดูแลเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปอะนะคะ แดงก็เลยต้องเลือกตามวิธีที่เขาทำแล้วก็สำเร็จในหมู่บ้านไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพที่บ้านแดงเนี่ยสภาพอากาศร้อนนะคะ ไม่ถึงกับว่าเย็นจัดขนาดนั้นนะคะ อะโวคาโดที่แดงลงนะคะ วันนี้ก็มีพันธุ์ แฮก ปิเตอร์สัน พิงเคอร์ตัม บัคคาเนีย บูเจต แล้วก็พื้นเมืองประมาณ หกพัน นะคะ ซึ่งแดงเองก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะสามารถเติบโตในพื้นที่แบบนี้ได้ไหม มันจะรอดสักกี่ต้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีค่ะ เพราะว่าอย่างพันธุ์แฮกอะไรพวกเนี้ย มันจะชอบอากาศเย็นนะคะ ซึ่งบ้านแดงอ่ะไม่ได้เย็นนะ แต่ว่าแดงก็ลองเสี่ยงดูค่ะ ก็ต้องติดตามกันไปอะนะคะ ปลูกอะโวคาโดเสร็จเราก็จะหาจิกกุ่งต่อนะคะ อาหารมื้อเที่ยงของเราค่ะ เราจะหาได้ไหมวันนี้ เห็นแล้วนะคะ อยู่ด้านในค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน จิกกุ่งนะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าจิกกุ่งค่ะ ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ รูนี้มีสองตัว อุ๊ย มันดีดแดง ได้แล้วค่ะ นี่ ตัวที่สองค่ะ รูเดียวกัน เห็นไหมคะทุกคน มันกำลังจะมุดกลับไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้แล้วค่ะ แดงกำลังจะจับมัน มันก็จะดีดแดงหน่อยนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากค่ะเนี่ย ถ้ารูไหนมีสองตัวมันก็จะเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน เห็นตูดมันแล้วนะคะ นี่ เอาใส่ขวดค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยค่ะ ใส่ขวดลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็หาได้ประมาณห้าตัวแล้วค่ะ วันนี้แดงอยากได้สักสิบตัวเพื่อที่จะเอาไปตำน้ำพริกมื้อเที่ยงนี้นะคะ วันนี้เราขุดจิกกุ่งด้วยการขุดนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ดัก เพราะว่าแดงไม่มีนะคะ ขุดเสร็จเราก็ต้องกลบดินนะคะ พูดถึงการ หาจิกกุ่งหรือว่าจิ้งหรีดเนี่ยก็เป็นอาหารตามฤดูกาลที่เรารอคอยที่จะกินมันใช่ไหมคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่แดงทำคลิปจิกกุ่งทำอุปกรณ์ดักจิกกุ่งไปอะนะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ในทางที่ดีเนี่ยมากมาย แต่ก็มีบางคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์ประมาณว่า เป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ หาแบบนี้เนี่ยมันก็สูญพันธุ์ แล้วก็ ปีหน้าจะเอาที่ไหนมากิน ปีหน้าจะมี จิ้งหรีดอีกไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแดงไม่อยากให้มองว่ามันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มันคือวัฏจักร มันคือวิถีชีวิต เราหาจิกกุ่งเนี่ยเราไม่ได้หาแบบให้มันสูญพันธุ์ไปเลยนะ หาแบบนั้นก็หาไม่ไหวเหมือนกันค่ะเหนื่อยนะคะ เราก็แค่หาให้มันพอกินตามฤดูกาลนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเป็นมื้อแรกเลยนะคะ ที่แดงอยากจะได้กินจิกกุ่งนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยก็แค่ขอได้กินสัก สองสาม มื้อตามฤดูกาลนะคะ เราไม่ได้หาให้มันสูญพันธุ์ขนาดนั้นนะคะ ก็อยากจะให้เข้าใจแล้วก็รับชมให้มันแบบสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากอะนะคะ และอีกอย่างเนี่ยแมลงทุกชนิดนะคะ มันก็จะมีวงจรชีวิตของมันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่หาเนี่ยเมื่อถึงอายุขัยของมันเนี่ยมันก็จะตายไปเองค่ะ จิกุ่งนี่ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณที่ เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ พอถึง ฤดูกาลที่มันจะมานะคะ มันก็จะมีเองนะคะ เราก็จะหามันตามฤดูกาลของมันนะคะ รับชมกันสบายๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะ มื้อเที่ยงนี้นอกจากจะมีน้ำพริกจิกกุ่งก็คงจะได้กิน แกงฟักทองสักหม้อหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีฟักทองหลายลูกเลยค่ะ ด้านบนมีหลายลูกเลยนะคะ สองสามลูก ก็หาอาหารกินง่ายๆตามในสวนนะคะ ตรงนี้ก็มีลูกหนึ่ง ลูกยังเขียวค่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณแบบนี้นะคะ ฟักทองที่บ้าน ข้างบนอีกลูกหนึ่งนะคะ ได้แล้วนะคะ ฟักทอง เห็นลูกแค่นี้หนักมากๆเลยนะคะเนี่ย ไปที่กระท่อมแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารมื้อเที่ยงกันแล้วนะ สิบโมงครึ่งแล้วค่ะ เราจะทำอาหารละ นี่คุณน้ากำลังเก็บพริกอยู่ค่ะ เราจะไปตำน้ำพริก นี่ก็เป็น ต้นพริกที่พ่อปลูกเองนะคะ ก็ปลูกใกล้ๆโฮมสเตย์นะคะ จะได้เก็บง่ายๆ ตรงด้านหน้านี้แม่ก็จะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เอาไว้กินเวลาที่มาอยู่ที่สวนนะคะ เราหาซื้อไม่ได้ค่ะ ไม่มีที่ขายแล้วก็ต้องปลูกกินเองนะคะ เดี๋ยวแดงก็จะเก็บ ตะไคร้นิดนึงกับใบแมงลักนะคะ เพื่อที่จะทำอาหารมื้อเที่ยงนี้ค่ะ น้ำพริกจิกกุ่งของแดงนะคะ คั่วพริกกระเทียมจิกกุ่งพร้อมกันเลยค่ะ จิกกุ่งนี่จะเอาไปทอดก็ได้นะคะ ทำความสะอาดเอาขี้เอาอะไรออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มตำน้ำพริกจิกกุ่งกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องตำจิกกุ่งให้ละเอียดก่อนค่ะ ตำจิกกุ่งละเอียดแล้วตำด้วยตะไคร้นะคะ แล้วตำตะไคร้ให้ละเอียดค่ะ ต่อไปก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราคั่วนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ใส่ใบแมงลักนิดนึงค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึงค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ ข้างๆกระท่อมแม่แม่ก็ปลูกมะละกอไว้นะคะ มีสองต้นค่ะ ต้นใหญ่กับต้นเล็ก นู่นนะคะ มีต้นเตี้ยอีกต้นหนึ่งค่ะ พี่โมโม่แกอยากกินส้มตำนะคะ แดงก็จะตำให้อ่ะค่ะ ลูกนึงมาสวนเมื่อไหร่นะคะ ทุกมื้อค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ส้มตำก็เป็นส้มตำง่ายๆค่ะ เครื่องไม่ค่อยครบเท่าไหร่ค่ะ มะละกอลูกดกมากค่ะทุกคน ด้านบนเนี่ยลูกเยอะมากเลยนะคะ ข้างล่างก็มีค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มาสวนเมื่อไหร่นี้ส้มตำไม่เคยขาดเลยค่ะ มีมะเขือที่ปลูกไว้ลูกหนึ่งนะคะ มีสองลูกอีกลูกหนึ่งยังเล็กอยู่ เก็บค่ะ เก็บไปตำกับส้มตำค่ะ อาหารหม้อต่อไปของเรานะคะ ตั้งน้ำค่ะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ที่ตำเป็นพริกแห้งนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ เพิ่มความหอม แล้วตามด้วยกระดูกหมูนะคะ มื้อนี้แกงฟักทองใส่กระดูกหมูค่ะ ต้มทิ้งไว้นะคะ แกงเดือดได้สักพักก็ใส่ฟักทองตามลงไปได้เลยค่ะ ฟักทองนี่เป็นฟักทองดอยนะคะ เป็นฟักทองของชาวกะเหรี่ยง เอามาจากพี่น้องชาวกะเหรี่ยงจากแม่ฮ่องสอนนะคะ เอาเมล็ดเข้ามาแล้วก็เอามาปลูกที่บ้านนะคะ สุดท้ายตามด้วยรสดีแล้วก็แมงลัดนะคะ ใบแมงลัดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน อาหารมื้อเที่ยงของเราวันนี้เสร็จแล้วนะคะ แกงฟักทองใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วนี่ค่ะ น้ำพริกจิกุ่งค่ะ หรือว่าจิ้งหรีดนะคะ แล้วมีส้มตำบ้านๆค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ขอเวลาทานข้าวก่อนนะคะ วันนี้ครึ่งวันที่สวนของแดงก็ประมาณนี้นะคะ แดงก็ลงอะโวคาโดไปหาจิกุ่งนะคะ ทำอาหารใช้ชีวิตง่ายๆค่ะ ใช้ชีวิตทั่วไปธรรมดาเหมือนที่อยู่บนดอยกันนะคะ แดงอะลงผลไม้ลงอะโวคาโดนะคะ แดงไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะคะ ทุกๆอย่างที่แดงกลับมาทำที่สวนที่โฮมสเตย์เนี่ย แดงกลับมานับหนึ่งใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการลงมือทำนะคะ ซึ่งมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย แดงว่าเราค่อยดูกันที่ปลายทางอีกทีหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย เราทำมันเต็มที่แล้วอะนะคะ วันนี้นะคะ แดงก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีกเช่นเคยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ